นิทานก่อนนอนเรื่องกระต่ายกับเต่า ณ ป่าแห่งหนึ่ง มีกระต่ายตัวหนึ่ง มั่นใจในความเร็วของฝีเท้าตัวเองมาก และมักพูดโอ้อวดว่า ไม่มีใครเทียบเทียมได้ จนวันหนึ่ง เจ้ากระต่ายก็ได้พบกับเต่าที่กำลังเดินผ่านมา ต้วมเตี้ยม ต้วมเตี้ยม เมื่อเห็นดังนั้น เจ้ากระต่ายก็หัวเราะเยาะและพูดล้อเลียนว่า <laughs> นี่เจ้าเต่า มัวแต่เดินอืดอาดอย่างเงี้ย เมื่อไรจะถึงบ้านกันล่ะเนี่ย ต่อให้เจ้าอ่ะเดินนำหน้าข้าก่อนครึ่งวัน ข้าก็ยังเดินตามเจ้าทันเลย <laughs> เจ้าเต่า ได้ยินดังนั้นก็เกิดอาการไม่พอใจ เลยพูดตอบกลับไปว่า ถึงข้าจะเดินช้า แต่ข้าก็กลับถึงบ้านทุกวัน ถ้าอย่างนั้น เรามาลองวิ่งแข่งกันไหมล่ะ แล้วข้าจะเอาชนะเจ้าให้ดู กระต่ายเห็นว่าเจ้าเต่าท้าแข่ง อย่างนั้นก็ตอบตกลงทันที พร้อมกับพูดไปอย่างขำๆว่า <laughs> โถ เจ้าเต่าผู้เชื่องช้า อย่างเจ้านะเหรอ จะมาชนะกระต่ายที่รวดเร็วอย่างข้าได้ ไม่มีทางซะหรอก เมื่อถึงวันแข่งขัน เจ้ากระต่ายก็วิ่งออกจากจุดเริ่มต้นไปอย่างรวดเร็วเต็มฝีเท้า แซงหน้าเจ้าเต่าไปไกล และเมื่อกลับหันหลังมาดู กลับไม่เห็นแม้แต่เงาของเจ้าเต่า เลยคิดลำพองในใจไปว่า คงอีกนานกว่าเจ้าเต่าจะเดินทางมาถึง <sighs> งั้นข้าของีบเอาแรงสักหน่อยดีกว่า ยังไงก็ชนะอยู่แล้ว แล้วไม่นานนักเจ้ากระต่ายก็เผลอหลับไป ส่วนเจ้าเต่าก็คงเดินต้วมเตี้ยม ต้วมเตี้ยม อย่างไม่เหน็ดเหนื่อยย่อท้อ มันเดินมาเรื่อยๆ จนเกือบจะถึงเส้นชัย ด้านกระต่ายที่นอนอยู่แถวนั้น ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา เห็นรอยเท้าเต่าที่พื้นก็รีบวิ่งตามไป แต่ก็ไม่ทันเสียแล้ว เพราะเมื่อเจ้ากระต่ายวิ่งมาถึงเส้นชัย ก็พบว่าเจ้าเต่าได้เข้าสู่เส้นชัยเรียบร้อยแล้ว และเป็นผู้ชนะการแข่งขันในครั้งนี้ เหตุการณ์นี้ทำให้เจ้ากระต่ายเสียใจมากที่ต้องพ่ายแพ้ให้กับเจ้าเต่า เพียงเพราะความประมาทของมันนั่นเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า หากเราใช้ชีวิตอย่างประมาทก็อาจเป็นหนทางที่นำมาสู่ความพ่ายแพ้ได้ ดังเช่นเจ้ากระต่ายตัวนี้ที่ประมาทเลินเล่อ คิดว่าตัวเองวิ่งได้เร็วกว่าจึงชะล่าใจ ไม่คิดที่จะพยายามหรือวิ่งแข่งให้สำเร็จ จนสุดท้ายก็โดนเจ้าเต่าวิ่งแซงเข้าสู่เส้นชัยไปในที่สุด เช่นเดียวกับการเรียนนะคะเด็กๆ หากเด็กๆหลงคิดว่าตัวเองเก่งแล้ว ไม่ขยันตั้งใจอ่านหนังสือ เพื่อนๆที่เขามีความขยันและพยายามมากกว่า ก็อาจมีผลการเรียนที่ดีกว่าเราได้นะคะ